ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดสอบหอบฝนประเดิมอีสานคืนนี้ ทุกภาคฝนเริ่มพรุ่งนี้ 19 สิงหาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันพุธที่ 18 สิงหาคม 2564 เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนทิ้งช่วงไปนาน หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ล่าสุดนะครับในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์ฝนนะครับในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า การพยากรณ์ฝนจากโมเดลใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าและอีก 10 วันล่วงหน้านะครับ โดยนะครับในวันนี้จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดสอบหอบฝนเข้ามาที่บริเวณภาคอีสานทางตอนล่าง อีสานทางตอนกลาง และจะเริ่มกระจายไปนะครับบริเวณอีสานทางตอนบน โดยจะเริ่มในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าในบางพื้นที่นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ บริเวณภาคใต้ตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาร่วมด้วย จากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมชายฝั่งประเทศมาเลเซีย และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงนะครับ ประเทศไทยมีฝนลดลง ยกเว้นบริเวณภาคอีสานและภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับในวันนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ เน้นสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และอุดรธานี ภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ เน้นอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ เน้นระยอง จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบริเวณสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบริเวณกระบี่ ตรัง และสตูล บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำนะครับ ส่วนในด้านของการคาดการณ์โมเดล ECMWF คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง 10 วันล่วงหน้า 18-28 สิงหาคม 2564 ดังนี้ 18 สิงหาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังปานกลาง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณประเทศอินเดียมากยิ่งขึ้น ทำให้ความชื้นจะเริ่มกลับมานะครับ โดยจะเน้นนะครับในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้าได้นะครับในวันนี้ฝนจะเริ่มกลับมานะครับ โดยจะเน้นบริเวณภาคอีสานก่อนนะครับในวันนี้ และบริเวณภาคใต้โดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง โดยฝนจะตกเป็นแห่งๆก่อนนะครับในวันนี้ประมาณ 30-40% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 19-22 สิงหาคม 2564 ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังปานกลาง ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านเมียนมา ลาวและเวียดนามทางตอนบน ทำให้ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับจะเริ่มมีลมตะวันออกพัดสอบเข้ามาทางภาคอีสาน ทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นนะครับ และปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้น หลังจากนั้น 23-28 สิงหาคม 2564 ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ประกอบกับร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบน ทำให้ทุกภาคมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น 60-80% ของพื้นที่ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังจะมีการก่อตัวของพายุบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกและบริเวณทะเลจีนใต้ ใกล้กับบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ประมาณ 1-3 ลูก ขอให้ติดตามผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในอนาคต โดยสรุป ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น โดยจะเริ่มในบริเวณภาคอีสานก่อนและบริเวณภาคใต้ โดยจะเน้นภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่างก่อนนะครับพรุ่งนี้ฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึง 28 สิงหาคม 2564 และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นนะครับ โดยจะเน้นในช่วงวันที่ 23 จนถึง 28 สิงหาคม 2564 ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากปริมาณฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับ แอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสาร รวมถึงประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการ มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา 18 สิงหาคม 2564 โดยกลุ่มฝนจะเริ่มคลืบคลานเข้ามาบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธรนะครับบริเวณนี้ ส่วนภาคเหนือมีฝนประปรายรวมถึงบริเวณภาคตะวันตก และกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคใต้ตั้งแต่ใต้ตอนกลางจนถึงใต้ตอนล่าง หลังจากนั้น 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนจะเริ่มมีการกระจายบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยนะครับ จะเริ่มมีการกระจายบริเวณจังหวัดมหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ หลังจากนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืน ก็จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม รวมถึงบริเวณจังหวัดอุดรธานีนะครับ และมุกดาหารในบางพื้นที่ ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับ บางพื้นที่อาจจะมีตกข้ามคืนได้นะครับผมในคืนนี้ โดยเฉพาะนะครับบริเวณอีสานทางตอนล่าง และอีสานด้านตะวันออก แนวบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับบริเวณนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับ ในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า โดยกลุ่มฝนนะครับ จะเน้นบริเวณภาคอีสานทางตอนล่างด้านตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางจนถึงตอนล่าง และบริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ นอกนั้นกลุ่มฝนลดลงทั่วบริเวณประเทศไทย
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ